กูรู้นะเว้ย ว่าเมื่อคืนมึงทำอะไรอะ
กูทำอะไรวะ
ไอ้กวนบอกพวกกูหมดแล้ว สัตว์ปากโป้งอะไรเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ที่พวกกูมาเตือน ก็เพราะเห็นมึงเป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอวะ กูว่ากูไม่มีว่ะ กูเกิดมา พ่อแม่กูยังมาตายอีก กูต้องหาเงิน เลี้ยงน้องกูอีกห้าคน กูต้องหารับจ้างไปทั่วแต่ก็ไม่เคยมีใครได้กินอิ่มเลย
แล้วมึงจะค้ายาไปทำไมวะ
ป หกกูยังไม่จบเลย กูไปทำงานอะไรวะป หกกูยังเรียนไม่จบเลย กูจะทำงานอะไรวะ พอมีคนเอางานดีๆเงินดีๆมาให้กูทำมีใครมั่งที่จะไม่ทำน้องกูก็ยังเรียนอยู่กูอยากให้น้องกูเรียนสูงๆมีอนาคตที่ดีดีกว่ากูก็แล้วกัน พวกมึงอะไม่เป็นกูอะ พวกมึงไม่เข้าใจกูหรอกวะ
กูว่ากูเข้าใจมึงเว้ยแต่ยังไงกูก็ไม่ทำ
กูก็ไม่ทำเหมือนกันว่ะ เพราะตอนเด็กๆอ่ะ พ่อกูก็ปลูกฝิ่นอ่ะ จนกูไม่มีบ้านอยู่ต้องหนีทางการ กูรู้ว่าชีวิตคนจนอ่ะมันเป็นยังไง
แล้ว น้องๆมึงรู้เปล่าวะเนี่ย
ไม่วะ
ถ้าเขารู้ เขาจะภูมิใจไหมวะ
กูก็อยากจะเลิกเลยเว้ย แต่กูไม่รู้ทำไงวะ
เดี๋ยวพวกกูช่วย
ถ้ากูเลิกแล้วกูต้องทำอะไรต่อวะ
เอางี้แล้วกัน ถ้ามึงเลิกได้นะ เดี๋ยวกูถามพ่อกูให้ ให้เขาช่วยเรื่องการศึกษาของน้องมึงก็ต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไม่แน่พ่อกูอาจจะรับมึงไปทำงานกับเขาก็ได้
ขอบใจว่ะกูขอคิดดูนะ
คิดอะไรอยู่วะ
คิดว่าจะเลิกไง
โอ้
สวัสดีครับผมได้รับมอบ ในเรื่องวิชาของการใช้ดาบปลายปืนความมุ่งหมายก็เพื่อให้ทหารปฏิบัติได้ถูกต้อง นะครับตามแบบฝึกและเพื่อนำไปใช้ในการรบในสถานการณ์จริง หลักๆของวิชาการใช้ดาบปลายปืนก็จะมีอยู่ด้วยกันหกท่าท่าแรกก็คือท่าเบื้องต้น ในท่าเบื้องต้น จะแยกออกเป็นท่าพื้นฐาน อยู่สามท่านะครับท่าเรียกอาวุธท่าเตรียมแทงและก็ท่าเตรียมแทงใกล้
เตรียมแรง
และมีท่าเสริมในท่าเบื้องต้นอีกสามท่าก็คือท่าพักปืนปืนลงและท่าเรียกอาวุธ
พักปืน
ท่าที่สองก็คือท่าหมุนตัว นะครับท่าหมุนตัวในการเคลื่อนที่จากข้างหน้าไปทางด้านหลัง
หมุนตัว
ท่าที่สามก็คือท่าแทงท่าแทงแบ่งท่าย่อยออกเป็นสองท่า ท่าหนึ่ง ก็คือแทงใกล้
แทงใกล้ ตรงตัว บังตัว เตรียมแทง
ท่าที่สองก็คือแทงไกล
แทงไกล ตรงตัว
ท่าที่สี่คือท่าปัดแล้วแทงท่าปัดแล้วแทงแบ่งเป็นสี่ท่าย่อย ปัดซ้ายแทงใกล้ ปัดซ้ายแทงไกล
ปัดซ้ายแทงไกลแทง
ปัดขวาแทงใกล้ปัดขวาแทงไกล
ปัดขวาแทงใกล้แทง ปัดขวาแทงไกลแทง
ท่าที่ห้า ท่าที่ห้าเป็นท่าตีด้วยพันท้ายท่าตีด้วยพันท้ายจะแบ่งท่าย่อยออกเป็นอีกสี่ท่า ครับท่าตีด้วยพันท้ายตั้ง ตีด้วยดาบ
ตีด้วยพันท้ายตั้ง ตีด้วยดาบปฏิบัติ
ตีด้วยพันท้ายราบตีด้วยดาบ
ตีด้วยพันท้ายราบตีด้วยดาบปฏิบัติ จบ
ตีด้วยพันท้ายตั้ง กระแทกด้วยพันท้าย ตีด้วยดาบ
ตีด้วยพันท้ายตั้ง กระแทกด้วยพันท้าย ตีด้วยดาบปฏิบัติ
ตีด้วยพันท้ายราบกระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบ
ตีด้วยพันท้ายราบ กระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบ ปฏิบัติ
ท่าที่หกคือท่าปัดแล้วตี ท่านี้จะมีเฉพาะปัดซ้าย แบ่งท่าย่อยออกเป็นอีกสี่ท่า ปัดซ้ายตีด้วยพันท้ายตั้งตีด้วยดาบ ปัดซ้ายตีด้วยพันท้ายราบตีด้วยดาบ ปัดซ้ายตีด้วยพันท้ายตั้งกระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบ ปัดซ้ายตีด้วยพันท้ายราบกระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบ ทั้งหมดก็หกท่า ทั้งหมดเหล่านี้ การใช้ดาบปลายปืน ในหลักวิชาจริงๆก็คือใช้ต่อเมื่อการรบ เมื่อกระสุนหมด นะครับก็จะทำการติดดาบเตรียมตัวตะลุมบอล นะครับใช้ท่าในการฝึกทั้งหกท่านี้ไปใช้ในการรบประชิด เมื่อไม่มีกระสุน
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูรู้นะเมื่อคืนมึงทำอะไรอ่ะ เตือนมึงแล้ว